เอ๊ะแบงก์ก็ใหม่ทำไมธนาคารไม่รับ <laughs> ทำไมมันดีดออกมาถอนให้เราเฉยเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไงนะครับติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาแก้ไขปัญหาเรื่องบัตรนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเรื่องตู้ไม่เอาเงินเรานะครับผมมันแบงค์ใหม่นะครับ มาฟังก่อนนะครับว่าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันสแกนนะครับสแกนแบงค์ปลอมนะครับผมแบงค์ที่มีตำหนิถึงยี่สิบจุดเลยนะครับผมอันนี้มันคืนมาครับดูก็แบงค์ใหม่ใหม่นะครับเหตุผลลึกๆที่ผมคิดว่านะครับมันน่าจะสแกนแบงค์ปลอมครับเพราะแบงค์ปลอมมันไม่ค่อยใช้นะครับผม <laughs> ผมก็ขยำอย่างนี้แหละครับขยำเบาๆนะครับอันนี้ผมเกินเหตุไปหน่อยนะครับผมตั้งใจจัดนะครับขอโทษด้วยนะครับ พอขยำเสร็จนะครับเราก็มาคลี่นะครับคลี่แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะให้ดูเป็นแบงก์เก่าไอเหตุผลของผมเนี่ยมันคือผมคิดว่ามันน่าจะอ่านค่าเป็นแบงก์ปลอมมากกว่าครับเพราะมันไม่ใหม่นะครับผมจะไปแลกใครก็ไม่ทันแล้วครับนี่เราพอขยำเสร็จเราก็มารีดรีดรีดให้เรียบนิดหน่อยนะครับให้ดูเป็นแบงก์ปลอมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิให้ดูเป็นแบงก์จริงที่เคยใช้งานนะครับอันนี้อ่ำกันนะครับอ่ำกันอ่ำเครื่องนะครับผมให้เขาอ่านให้เขายอมรับไม่ได้ครับเพราะจะไม่รู้จะไปแลกกับใครแล้วครับผมอยู่คนเดียวนะครับดึกๆดื่นๆอย่างนี้ลำบากลำบากนะครับ ไม่รู้เหตุผลคนเหตุผลใดก็ช่างและใจเหตุผลใดก็ช่างสำหรับท่านที่ชอบ ไปโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับให้ให้ลองทำตามแบบนี้นะครับผมว่าได้ผลถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะฮะ เพราะว่าเราบางทีอ่ะขาดไปร้อยหนึ่งก็ไม่รู้จะไปแลกใครไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่ โอนเงินนะครับโอนเงิน ชอบโอนเงินตู้แบบนี้นะครับแนะนำนะครับแนะนำให้นะครับระมัดระวังคนข้างหลังนะครับผมบางทีมี ผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ติดสิบแปดมงกุฎมาแอบดูรหัสของเรานะครับแต่เราผมไม่เคยกลัวครับเพราะว่าเงินในบัญชีไม่มีไม่ถึงมีไม่ถึงร้อยนะตลอดสบายสบายชีวิตนะครับผม <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไรจะมาแอบดูแอบอะไรก็ช่างเถอะครับ เรียบร้อยครับแล้วเราก็ยัดเงินที่อันนี้ไปรับนะครับ ยัดเพิ่มไปเลยนะครับผม มาดูตู้ เอ ที เอ็ม ทำงานนะครับผม อ่านะครับสำเร็จไหมเอ่ยสำเร็จไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ปลาบโอ้โห ผมว่ามันไปแล้วครับไปละไปละไปละ อ่าเรียบร้อยกรุณารอสักกำนะเจ้า <laughs> เราบอกรับสลิปแล้วเรียบร้อย